ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ พี่ปายพามาโชว์ลูกต้นดอกแก้วนะคะเพื่อนนะ ดอกแก้วนะคะ เป็นอันลูกมันเนาะ เขาเรียกอะไรนะ ผลไม้นะคะ <laughs> เป็นผลไม้เขาเรียกกัน ลูกต้นดอกแก้วนะคะ แต่ว่ากินไม่ได้นะคะเพื่อนนอกนี่เนาะ เต็มต้นเลยพี่น้องแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่มีดอกนะคะ ช่วงมันมีดอกมันจะหอมมากเลยเพื่อนนี่ข้างบ้านพี่ใบเองเนาะพี่น้อง อยู่ข้างบ้านนะคะเพื่อนเนาะ เต็มเลยนะคะ แล้วก็นกจะเยอะมากนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ พี่น้องเราพามาชมบรรยากาศ ดอกไม้นิดนึงนะคะนี่เนาะ ข้างบ้านพี่น้องอยู่ข้างบ้านเนาะ นี่ดอกไม้งามๆนะคะ พามาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะเพื่อน นกจะมา ดูดน้ำหวาน ดอกไม้แถวนี้นะคะ และก็ ส่งเสียงลองเจียวเจ้าเจียวเจ้าจิบจับจิบจับเลยนะคะ พี่น้อง ให้มาเบิงให้มาเบิงพี่น้องโน่นอีกนะคะ ดอกไม้ที่ต้นตรงโน้นอีกนะคะ นี่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศดีดีนะคะช่วงนี้นะคะ พี่น้องช่วงนี้นะคะ อากาศดีมากเลยพี่น้อง ไม่หนาวนะคะ ไม่หนาวไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ อากาศดีนะคะ perfect นะคะ พี่ใบกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อนก็เลยถ่ายบรรยากาศตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะคะ ช่วงที่ว่ามัน งามๆเนี่ยพี่น้องเห็นปะ อันลูกอันสีแดงเต็มเลยนะคะ เมื่อก่อนมันนั่นจะล้ำมาข้างบ้านพี่ใบเนาะเห็นปะเห็นรั้วไหมนะคะรั้วบ้านนะคะ มันล้ำมาเราก็ตัดออกนะคะ เพราะว่ามันนั่นต้นนี้มันเป็นอันบ้านคนอื่นเนาะเราก็ตัดส่วนที่มันเหลื่อมล้ำมาบ้านเราออกเนาะพี่น้องเนาะ พามาดูพามาเบิ่งนะคะ ความงดงามนะคะ พี่น้อง ถ้าช่วงดอกไม้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ พี่น้องหอมมากนะคะ ช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นเนาะ ออกมาค่ะอังหลังบ้านเงี้ยดอกไม้จะหอมมากนะคะ ดอกแก้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวพี่ใบต้องไปก็ละเด้อนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ